เกินไป
มึงอยู่กับกูมากี่ปีอยู่มึงออก
พี่
อยู่อยู่ไปเปิดบริษัทใหม่ทั้งนั้น
แต่ผมถามคำหนึ่งนะเว้ย
ว่า
วันหนึ่งคุณไม่อยากโตบ้างเหรอวะ
อุ้ย
ตอนมันออกมันไม่ได้ออกเฉยๆนะ
ยังไงอะพี่
เออ
มันเอาเฟอร์ผมไปด้วย ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
ครับ
แม่งมีนักแสดงตกอับคนหนึ่งเว้ยมันโซซัสโซเซมาของานผมทำเว้ย
พี่ก็พูดไป
ผมเอ่ยชื่อคุณยังผมเอ่ยชื่อคุณยัง
ยัง ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เรานั่งกันอยู่สามคนไงพี่
อ้าว ไม่คุณเป็นนักแสดงตกอับเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ผมอะให้เกียรติพี่เขาเสมอ
ให้เกียรติด้วยการก๊อปปี้เนี่ยนะคุณ
พี่เคยบอกผมนะอะไรที่เป็นของพี่ ก็เหมือนของน้อง
ไม่ของกูกูหวง
โอเคผมยอมรับเว้ยผมมาหลังมันย่อมจะต้องตามกับคนที่เขาทำก่อนอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่ๆคุณมาบอกลาออกพี่ผมอิ่มตัว
เออ
มันก็ควรจะให้เกียรติพี่บ้างถ้าอาร์ตไปทำอย่างอื่นพี่จะไม่ว่าเลยกูจะไม่ว่าไม่พี่ไม่น้องแล้ว
เออ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Pond Fake News นะครับ Fake News วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของวงการลอตเตอรี่คือมีบริษัทลอตเตอรี่แห่งหนึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วลอตเตอรี่ plus ของคุณน็อตคือคุณน็อตเนี่ยเขาเปิดบริษัทลอตเตอรี่พลัสแล้วเหมือนมีไส้ศึกอยู่ในบริษัทเหมือนตอนแรกทำทีมท่าว่าไปเป็นทีมงานเป็นโปรดิวเซอร์ท่านหนึ่งแล้วแอบไปเปิดบริษัทเองเหมือนไปก๊อปปี้ทุกอย่างข้อมูลไปลอกเลียนแบบอะไรยังไงตรงนี้ไม่ทราบเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายการนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับผมนะครับก็คือคุณน็อตลอตเตอรี่พลัสสวัสดีครับคุณน็อตครับสวัสดีครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคุณอาร์ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะซึ่งเป็นอดีตโปรดิวเซอร์ของลอตเตอรี่พลัสถูกไหมฮะ
อ่าถ้าถ้าคุณพูดว่าอาร์ตลอตเตอรี่พลัสตอนนี้คุณพูดไม่ถูกนะ
เอาอ่ะคุณเป็นเป็นอาร์ตละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่ากันว่าผมจะไปทิศทางไหนแล้วก็ชื่อใหม่ของผมเป็นยังไงเดี๋ยวคุยกัน
ผมถามก่อนเลยที่คุณเปิดบริษัทตอนนี้
ครับ
ก็คือลอตเตอรี่พลัสถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มีทีมงานประมาณกี่คน
เอาเริ่มตั้งแต่ผมเริ่มเปิดลอตเตอรี่พลัสใหม่ๆเลยช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
ครับ
แม่งมีนักแสดงตกอับคนหนึ่งเว้ยมันโซซัสโซเซมาของานผมทำเว้ย
อุ้ย อุ้ยนี่นักแสดงตกอับ
ตกอับตกอับตอนนั้นไม่มีงานเลย
พี่ก็พูดไป
เฮ้ยคุณ
ไป
ให้
ไป
เฮ้ยผมผมไม่ได้พูดถึงคุณ
พอให้เขาพูดก่อนฮะอันนี้คือเขาอาจจะไม่ได้เป็น
ผมเอ่ยชื่อคุณยังผมเอ่ยชื่อคุณยัง
ยัง ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เรานั่งกันอยู่สามคนไงพี่
อ้าว ไม่คุณเป็นนักแสดงตกอับเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ใช่เหรอ
อาจจะไม่ใช่เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงคุณฮะคุณอาร์ตอ่าฟังฟังฟังเขาก่อน
อ่าผมรอฟังผมรอฟัง
แล้วเรากำลังหาโปรดิวเซอร์ไง
อ่า
เราก็เห็นแบบเออลูกเมียลูกเมียก็ท้อง
อ่า
โอ้โหลำบากมาเราก็รับเข้ามาทำ
เอาง่ายคือแบบเอ็นดูเขา
ใช่ให้เป็นโปรดิวเซอร์เลยคุมงานเลย
คือคุณจะหมายถึงผมก็ได้
อ่ะ
อ่าถ้าคุณจะหมายถึงผมก็คือหมายถึงผมไม่ต้องอ้อมค้อมกันหรอกมันอ้อมไปมันก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็กลับมาหาผมอยู่ดี
เอาเอางี้ก่อนมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ก็รับมาก็ปกติ
อยู่อยู่ไปเปิดบริษัทใหม่ทั้งนั้นเฮ้ยแล้วถ้าไปเปิดทำอย่างอื่นเราไม่ว่าถ้าเกิดกลับไป รับงานแสดงซึ่งไม่มีใครเขาจ้างแล้วเราจะไม่ว่าเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนเขาอาจจะรับอยู่เขามันมีคนจ้างเขาอยู่
ไม่แต่ผมไม่เห็นเขาในรายการอะไรเลยนะ
เอาก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าตอนก่อนเขาออกมีปัญหาไหม
ไม่มีนะก็เราเราก็ทำงานจ่ายเงินเดือนจ่ายโบนัสปกติเลย
ปัญหาก็ จ่ายทุกเดือน
ทุกเดือนอยู่ๆก็บอกว่าพี่ผมอิ่มตัวแล้วผมอยากออก
อ้าวกลายเป็นว่าอยู่ดีอิ่ม
ใช่
ไม่รู้อะไรอิ่มอะไรไม่รู้ไปกินอิ่มข้อมูลข้อมูลหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบแต่อยู่ดีๆไปเห็นเขาเปิดบริษัท
ใช่ ใช่
เป็นบริษัทอะไรฮะบริษัท
อะไรอะไรพอดพอดอะไรของเขานี่แหละ
แต่เป็นเกี่ยวกับลอตเตอรี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก๊อปปี้ผมเกือบทุกอย่างเลย
อุ้ย
อย่างอย่างของผมเนี่ยนะเนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยเป็นเป็นนกฟีนิกซ์
อ่าเป็นนก อ่า
โลโก้เขาเป็นเป็ดดูเป็ดแดงๆเนี่ย
อ่ะแล้วของผมไม่เหมือนพี่ยังไงของพี่นกฟีนิกซ์
ใช่อันนั้นเป็ด
ไม่ใช่
เป็ดแดง
เดี๋ยวให้คนดูดูก่อน
อ่ะ
ของพี่น็อตนะฮะเป็นนกฟีนิกซ์ครับของผมเป็นนกฟีโน่
ครับ
อะนกฟีโน่คืออย่างนี้เอางี้คุณอธิบายก่อนไอ้ที่คุณออกมาเนี่ยคุณข้องหมองใจอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่มีเลยพี่น็อตก็เป็นคนดีเป็นหัวหน้าที่ดีของผมแต่ผมถามคำหนึ่งนะเว้ย
อ่ะ ว่า
วันหนึ่งคุณไม่อยากโตบ้างเหรอวะ
อุ้ย
ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรและคุณจะรวยในวันหน้าคุณไม่ทำเหรอวะ
เออ เออว่ะ
ปอน fuck news ฟังกูดีๆ
อุ้ย fake fake พี่ fake
อ๋อ fake news นะคือพอเรารู้แล้วอะหนทางเนี่ยมันมีมันมีเส้นทางของมันพี่น็อตเคยบอกผมเสมอแล้วก็บอกลูกน้องทุกคนเสมอถ้าวันหนึ่งเอ็งแข็งแรงแล้วอะเก่งจะเอาไปบินน่ะพี่ก็ไม่ว่า
fake อืม อืม เออ เอ้ยเขาก็เปิดทางนี่
เออ เอา
ก็เขาพูดเอง
เอาก็รู้อยู่แล้วว่าทำอะไรอะขั้นตอนหนึ่งสองสามอะเป็นมึงมึงจะไม่ลองเหรอปอน
มันก็ต้องลองกันหน่อยวะ
เออ
แต่คุณไปเปิดมันมันคับคล้ายคับคาว่ามันไปชื่อขอขอชื่อก่อน
เดี๋ยว ของผมไม่เหมือนอ่านปากผมนะ
เออ
ของผมลอตเตอรี่พอด
ลอตเตอรี่พอต
เออ
มันมันแค่ผวนผวนนะพี่นะ
ขวนอะไร
มันลอตเตอรี่พัดลอตเตอรี่พอตอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วยังไงอ่ะคือการ
หรือไม่
copy paste มันก็คือเป็นพยัญชนะเดียวกัน
อ่าอันนั้นคือก๊อปปี้
อันนั้นคือผิดกฎหมาย
อ่ะผิดกฎเออแต่
อ่าแต่ของผมเนี่ยลอตเตอรี่ขึ้นมาก็ไม่เหมือนกันแล้ว
เออ ก่อนที่จะไปเรื่องนั้นผมถามคำเดียวเลย
ว่า
ใส่เสื้อมาทำไมลอตเตอรี่พัดเนี่ยอันนี้คืออะไร <laughs> คือคุณคุณคุณใส่เสื้อก็เหมือนคุณรักเขาอยู่อ่ะ
ผมอะให้เกียรติพี่เขาเสมอ
อ๋อ
ให้เกียรติด้วยการก๊อปปี้เนี่ยนะคุณ
มันไม่ใช่ก๊อปพี่
โลโก้เนี่ยผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะ
เอางี้อ่ะเอากลับกลับมาเรื่อง
เอ้า
ผมฟ้องคุณร้อยสองล้านนะ
โลโก้นี่ นี่นะอ่ะคือคุณเป็นอะไรนะฟีนิกซ์
อ่ะอ่ะคุณดูคนดู
ฟินิกซ์ฟินิกซ์
เขาฟีโน่ไง
อ่ะ
เอานี่ มี เขา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมจดแล้วกับกรมธุรกิจการค้า
เขา
นกฟีโน่
ฟีโน่
เอ้าของเขา concept ของนกของเขาก็คือว่านกของเขาไม่มีวันตายฮะ
ไม่มีวันตาย
ของผมนกฟีโน่ของผมต้องการส่งเงินให้กับลูกค้าเร็วที่สุด
รวดเร็ว
อ้าวมีล้อมอไซค์ไง
เขาเขามีปีกเรามีล้อทั้งปีกด้วย
เอ้า
ตอนมันออกมันไม่ได้ออกเฉยๆนะ
ยัง
เออ
มันเอาเฟอร์ผมไปด้วย
ไงอะพี่
เอาเฟอร์ไปด้วยเหรอ
ใช่
พี่พี่จะเคืองทำไมพี่พี่เคยบอกผมนะ
เออ
อะไรที่เป็นของพี่
เออ
ก็เหมือนของน้อง
ไม่ของกูกูหวงมันเป็นความฝันของกูเลยเด็กๆกูไม่เคยมี
นี่
อ้าวพี่พี่ฝันเป็นคนเดียวเหรอผมก็ฝันเป็น
เอาฝันมึงก็ซื้อเองสิ
การเอาเฟอร์ของพี่ไปอ่ะ
ครับ
คือเราเห็นอยู่ข้างหน้าเอาจริงๆเป็นมึงมึงอดใจไหวเหรอก็ต้องเอาปะวะ
คือเดี๋ยวก่อนนะเฟอร์มันตั้งอยู่ใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าเลย
อ่ะอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย
เออ
คือเป็นเราเป็นพี่น้องอ่ะเราคิดว่าเอาเป็นของพี่ของน้องก็เหมือนของเราอะ
สบาย เออ
เราก็เอาไป
ไม่มันก็รู้ว่าเป็นความฝันของพี่เว้ย
อ่า
มันก็ควรจะให้เกียรติพี่บ้าง
อ่า
เกิดมากูไม่เคยกินช็อกโกแลต
อะเฟอร์อะไรพี่
เฟอร์เรโร่มันเอาของกูไปกินเนี่ย เฟอร์เรโร่โรเชอร์อ่ะ
ไม่แล้วพี่จะหวงทำไมพี่ก็มีตั้งหลายกล่องหลายชิ้นน่ะ
ก็กูอยากกินกูไม่เคยกินช็อกโกแลต
พี่เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่เถียงเถียงกันคืออะไรเฟอร์เฟอร์เรโร
เฟอร์เรโร่โรเชอร์
อะไรเฟอร์รารี่อะ
เฟอร์เฟอร์เรโร่เนี่ยมันเอาไป
เอาไม่ใช่เฟอร์รารี่
ยังจอดอยู่เฟอร์รารี่อ่ะ
มึงนึกว่าอะไรเฟอร์นิเจอร์หรือไง
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์รารี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เฟอร์เรโร
ไอ้ช็อกโกแลตนี่แหละ
อ๋อคุณไปเห็นเขาตั้งอยู่ตรงนี้
กูก็ชอบของกูอ่ะ
เอาไปเอาไป
เอาก็กินนี่
เอา
ยักยอก
ยักยอก
ลักทรัพย์นายจ้าง
อ่ะอันนี้คือเขาไม่ได้ให้นะ
อันนี้ผมก็ยอมรับว่าผมกินจริง
อ่ะ เออคุณเอาไปจริง
อ้าวแต่ก่อนหน้านี้ไงย้อนกลับไปที่บอกว่าอะไรวะของพี่ก็เหมือนของน้อง
เอาทำไม อ๋อ
เออ
แต่ไอเรื่องประเด็นเรื่องของการก๊อปปี้โลโก้จดไปแล้ว
จดแล้วจดแล้ว
แล้วไอ้เมื่อกี้มันเป็นนกฟีโน่แล้วชื่อว่าลัตเตอรี่พอตมันอาจจะเป็นโดนข้อหาว่าไอ้คุณพลิกคำแล้วสีคุณเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไม่ได้เหรอ
ก็ผมชอบสีแดง
ชอบสีแดง
สัญลักษณ์ของความร้อนแรงมันคือสีแดงคุณแล้วผมจะเปลี่ยนสีน้ำเงินทำไมอ่ะ
เอางี้ดีกว่าความหมายของความอ่านกฟีนิกซ์เอยลอตเตอรี่พัดคืออะไรฮะร้อนแรงสีแดง
ไม่มีวันตาย
ไม่มีวันตาย
ไม่มีวันตายเราไม่มีวันยอมแพ้เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่เสมอเมื่อจะเกิดสถานการณ์อะไร
เอาขายกันอีกแล้ว
อ่ะ
ของผมเร็วทะลุความตาย
เร็ว <laughs> อะไรนะเร็ว
พุ่งไม่กลัวตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูพูดผิด
เออผมงงอยู่ไอ้เร็วทะลุความตายเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่คือมันทะลุความตายไงมันเลยไม่ตาย
เออ ใช่ใช่
อ่า
ความตายมันอยู่ข้างหน้าคืออย่างนี้พี่ผมถามหน่อยถ้าสีแดงเนี่ยมันก๊อปกันไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ฟ้อง
เออ
เค เอฟ ซี อ่ะ
อุ้ย
โอ้มันคนละประเด็น
เอ้า เค เอฟ ซี ก็มีสีแดงอ่ะ
เอาอันนั้นมันรูปลุงอ่ะอันนี้อันนี้ฟินิกอันนี้ฟินิกอันนั้นน่ะ
อันนี้ฟีโน่อันนี้ฟีโน่
อันนั้นน่ะเป็ดนั่นน่ะเป็ด
นี่ฟีโน่นี่ลูก
เป็ด
อ่ะผมถามว่าไม่ผิดยังไงดีกว่าอ่ะ
ไม่ผิดยังไงมันไม่ผิดทุกตรงเลยอ่ะไม่งั้นมิสเตอร์โดนัทกับดังกี้โดนัทเขาไม่ฟ้องกันเหรอเขาก็กลมเหมือนกันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาไม่ฟ้องกันหรอกเขาจะมาฟ้องคุณ <laughs> คุณคุณพูดตอนเนี้ยเขาจะฟ้อง
ผมยกตัวอย่าง
เอายกตัวอย่างเฉยๆมันกลมเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าไอ้ประเด็นเนี้ยก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกคือเราก็จะตัดสินไม่ได้นอกจากศาลถูกไหมฮะ
ยกตัวอย่าง ใช่ครับ
แต่อีกหนึ่งประเด็นถามว่าไอ้ดำเนินกิจการเนี่ย
อ๋อฮะ
คุณไปแบบทำหวยเหมือนเขาออนไลน์ก็เหมือนเขาแอปก็ยังเหมือนเขาอีกคุณไปทำเหมือนเขาทำไมอ่ะ
โอเคผมยอมรับเว้ยผมมาหลังมันย่อมจะต้องตามกับคนที่เขาทำก่อนอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ผมยอมรับ
เออ
การทำธุรกิจอื่นๆอ่ะ
อืม
มันจะมีแบรนด์อื่นๆต่อมาได้ยังไงเขาจะมีคู่แข่งได้ยังไงถ้ามันไม่มีอะไรที่เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณมาบอกลาออกพี่ผมอิ่มตัว
เออ
เฮ้ยอิ่มปุ๊บออกไปเปิดบริษัทเองงี้เหรอ
เอ้าอิ่มข้อมูลพี่ไง
อุ้ยเอ้าคุณเอ้า
เอ้า
อันนี้คือคุณยอมยอมรับพูดหรืออะไรฮะ
เอ้า
อิ่มข้อมูลของผมก็ผมได้เรียนรู้วิชา ทุกๆอย่างจากเขาเขาเปรียบเสมือนครูผมไงครูสอนอะไรมาผมก็พักรักจำ
อ๋อครูพักรักจำ
ใช่
มันใช้กับนี้ได้เหรอ
ใช่
<laughs> ใช่ได้เออถือเอาถือว่าได้นะคือเอาง่ายๆเราไม่ผิด
ใช้เลย จะยอมทำไมวะก็มันไม่ได้ผิดเลยมันจะผิดตรงไหนอะ
โลโก้คล้ายนะ
ความคล้ายมันเกิดขึ้นได้
ลอตเตอรี่พอตก็ก็
แล้วเราแล้วไงแล้วไงอะแล้วผมสะกดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ
เออก็ไม่ได้เหมือน
ก็ไม่ได้เหมือนไง
แต่คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เขาทำแพลตฟอร์มเหมือนผมจากข่าวที่ได้ยินมา
จากข่าวได้ยินมาเหมือนคุณจะมีแพลตฟอร์มมีแอปพลิเคชันมีอะไรที่มันคล้ายๆกันมีขนส่งนู่นนี่นั่นเหมือนกันอีก
มันยุคไหนแล้วเว้ยทุกอย่างต้องตามกันไป
เป็น marketing การตลาด
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
เออมันก็ต้องทำ
มันต้องทำ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะอันเนี้ยเป็นเรื่องราวที่ตัวของวงการลอตเตอรี่เองเนี่ยก็คงจะแบบรู้กันนะฮะว่าใครๆเขาก็ทำกันซึ่งคุณอาร์ตเองก็มองว่าเอ้าผมไปเปิดบริษัทใหม่ผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำแต่ตรงนี้เราไม่รู้ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับเอาเป็นว่าเบรกนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้วเบรกหน้ามาคุยกันว่าไอการดำเนินกิจการของเขาเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่มันมีความคล้ายอะไรขนาดนั้นเอาเดี๋ยวกลับมาฮะคุณผู้ชมฮะ
วิธีสั่งซื้อลอตเตอรี่กับลอตเตอรี่ พลัส ค้นหาเลขที่ต้องการ แล้วหยิบใส่ตะกร้า กดที่ตะกร้ามุมขวาล่าง ระบบจะพาไปที่หน้าชำระเงิน ซึ่งจะประกอบไปด้วยค่าลอตเตอรี่ และค่าเช่าพื้นที่จัดเก็บ สุดท้ายกดปุ่มชำระเงินสีแดง เลือกชำระเงินด้วยการโอนผ่านธนาคาร หลังจากโอนเงินเสร็จ ให้ลูกค้าแนบสลิปธนาคารที่มี คิว อาร์ Code ชัดเจน จากนั้นให้กดยืนยันการโอนเงิน ระบบจะขึ้นแถบสีเหลืองเพื่อรอการตรวจสอบ หลังจากซื้อสำเร็จจะมีข้อความแจ้งเตือนลูกค้าผ่านทางไลน์ เป็นเศรษฐีได้ง่ายๆ กับลอตเตอรี่ พลัส ซื้อง่าย โอนไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอากลับเข้าสู่รายการปอน Fake News นะครับก็คือเป็นเรื่องราวของวงการลอตเตอรี่นะครับซึ่งคุณน็อตลอตเตอรี่พลัสเนี่ยมาร้องเรียนกับรายการนะฮะว่าเหมือนกับมีทีมงานโปรดิวเซอร์ท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณอาร์ตเนี่ยแหละออกไปเปิดบริษัทเองชื่อลอตเตอรี่พอตแล้วโลโก้อะไรเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดเลยนะฮะคุณน็อตก็เองก็ไม่ไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมมันทำกันขนาดนี้เคยเป็นพนักงานแล้วยินดีด้วยนะเวลาออกก็แบบเออดูแลนู่นนี่นั่นกลับมาได้นะน้องอะไรเงี้ยแล้วเห็นบอกมีการทำแพลตฟอร์มขึ้นมาจริงๆด้วย
แล้วผมเป็นเจ้าแรกที่คิดออกมา
เป็นแอปพลิเคชัน
ใช่
กดเข้าไปปุ๊บซื้อ
สามารถซื้อจ่ายเงินเรียบร้อย
ลอตเตอรี่ในนั้นได้
ลูกค้าสะดวกสบายอยู่บ้านได้เลย
นี่ซึ่งคุณเองก็เคยทำงานอยู่ในนั้น
ครับ
คุณเห็นมาก่อน
เห็นทุกอย่างครับ
อ้าว
รู้ทุกขั้นตอนครับ
อุ้ย
แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันผมก็มี
คุณก็มี
มีมีมีจำเป็นต้องมี
มันเอาโปรแกรมเมอร์ผมไปด้วย
อะไรนะ
มันเอาโปรแกรมเมอร์ผมไปด้วย
หมายถึงเฮียหมานะ
เออ
ใครอะเฮียหมาเดี๋ยว ใครเฮียเฮียบอกคือ
ไม่ เขาเป็น
โปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์คู่ใจของพี่เขาแต่ทีเนี้ยด้วยความแบบอาจจะแบบเคมีเดียวกับผมเจอเส้นทางเจอทางรอดก็มาอยู่ด้วยกันตอนนี้เขามาอยู่กับผมแล้วไง
อ่า อ้าวแล้วคือเขาก็ไปจากคุณเหรอ
ไม่รู้อยู่ๆก็ลาออก
อ้าว
ถึงรู้ไงว่าไปทำแพลตฟอร์มกัน
ไม่แล้วอย่างนี้เขาไม่ไม่ไม่โกรธเคืองอะไรกันนะฮะคือไปอยู่กับคุณเฉยเลยอ่ะ
เขาจัดการซื้อตัวปะบริษัทใหญ่เวลาเขาดีลกันน่ะคนที่เก่งเนี่ยเขาก็ต้องถูกซื้อตัว
อ่า
นี่ก็เหมือนกันคนที่เขาเก่ง
ไม่แต่คุณคุณเพิ่งเปิดคุณเป็นบริษัทใหญ่เลยเหรอ
เอ้าผมจะใหญ่ในวันหน้าผมก็ต้องมีคนเก่งๆกับผมดิ
ก็ดึงตัวมาเลย
ก็เอามาเลย
เดี๋ยวก่อนนะเอาอย่างนี้ผมขอย้อนไปก่อนตอนแรกๆคุณผู้ชมฮะคือเขาเนี่ยวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยคุณน็อตลอตเตอรี่พัทกับคุณอาร์ตนะตอนนั้นนะอาร์ตลอตเตอรี่พัทเหมือนกัน
ฮะ ครับครับครับ
ไลฟ์คู่กันเลย
ไม่ไม่ไม่อาร์ตลอตเตอรี่พอตอย่ามาใช้ชื่อผม
โอ้ไม่ให้ใช้แล้ว
ไม่
อ่ะอาร์ตลอตเตอรี่พอตอ่ะไลฟ์คู่กันแล้วก็โอ้โหคุยกันสนุกสนานโทรหาผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
คือโทรหาแล้วมีแบบดีจังดีใจคุณก็ไล่จังหวัดไปอ่ะอยู่จังหวัดอะไรครับพี่อ่ะถูกไหม
อ่ะถูกต้องทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกพี่น็อตมีการมอบรางวัลที่หนึ่งให้กับลูกค้า
โน่นนี่นั่น
ผมมีก็ไม่แปลกเนี่ย
เอาแล้วอันนี้มันคุณไปทำตามหรือเปล่าคุณอันนี้มันคือก๊อปเปล่า
มันมันไม่ได้ก๊อป
อ้าว
เอ้าผมก็อยากเลือกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเหมือนกันอ่ะผมคิดว่ามันเป็นวันดีมันไม่ได้ระบุไว้นี่ว่าวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกห้ามไลฟ์สดทั่วประเทศยกเว้นบริษัทพี่เขา
เออ แต่ประเด็นก็คือว่าคุณไปแจกรางวัลเหมือนเขาโทรหาคน
จะไม่ได้แจกได้ยังไงลูกค้าผมเยอะอ่ะปอน
แล้วเมื่อก่อนเขาไม่ทำพอหลังออกจากบริษัทผมไปไปทำตั้งแต่เรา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 ขายบนแพลตฟอร์มมันก็ขายเป็นแพลตฟอร์มตาม
แล้วประเด็น
ไม่ขายได้ยังไงยุคนี้ออนไลน์
ไม่ไม่ถ้าอาร์ตไปทำอย่างอื่นพี่จะไม่ว่าเลย
เออ
กูจะไม่ว่าไม่พี่ไม่น้องแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะคืออย่างนี้
มึงอยู่กับกูมากี่ปีอยู่มึงออก
เกินไป พี่
แต่คือคุณน็อตเนี่ยขับเฟอร์รารี่แต่คุณอาร์ตขี่ฟีโน่
อ่า
เออ
ซึ่งอ่ะ
แต่ถ้ามันเติบโตขึ้นไปมันอาจจะขี่เฟอร์รารี่ก็ได้
อ่ะผมไม่รู้แต่อ่ะทีมงานขอภาพด้วยฮะคือเรามีภาพตอนเขาขับไปหา
ก็ไม่แน่
ขับขับไปหาลูกค้าอันนี้คือก่อนที่คุณจะเป็นนกฟีโน่คุณเป็นนกเวฟมาก่อนอันนี้คือไลฟ์แรกแล้วคุณก็ขี่ไปเลย
อ่า คือผมอะ
อ่า
จับตลาดนี้มาสักพักแล้วผมเรียนรู้กับมัน
เรียนรู้มาสักพักแสดงว่ามึงเอาเวลาที่ทำงานกับกูไปเรียนรู้เหรอ
ก็เปรียบเสมือนครูไงพี่ครูสอนลูกศิษย์ก็จำ
อ่ะ
ตอนที่มึงขึ้นครูที่นครศรีธรรมราชไม่เห็นมึงบอกกูเลย
อ่ะไอเรื่องนี้ก่อนไอเรื่องนี้คือ
ไปไกลแล้วพี่
นครศรีธรรมราชอ่ะอย่างนี้ต้องคุยเขาไปทำอะไรฮะไอนครศรี
วันนั้นเราไปแจกรางวัลกัน
เอาไปแจกรางวัล
เออแล้วมันบอกว่าพี่พี่ยังสอนผมไม่ครบ
อ่า
ขอผมไปหาครูหน่อย
เออไปหาครูที่ไหนนะ
ตีหนึ่งหลังโลตัสนครศรีธรรมราช
อ่ะอันนี้คุณผู้ชมฮะหลังโลตัสนครศรี
ผมบอกเฮ้ยเมียมึงคลอดลูกนะ
เออ
บอกเฮ้ยพี่ผมไปหาเรียนรู้เพิ่มเติม
คุณรู้ไหมคนที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นครูเขาอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยอ่ะคุณน็อตทีนี้ของคุณแล้วตอนกลายกลายเป็นของคุณแล้ว
สี่สิบห้านะครูกูมึงเอาด้วยเหรอ
เอาความ
ตอนตอนตอนที่กูได้เขาเนี่ยเขาแก่กูห้าปีนะ
พี่ผมหมายถึงเอาความรู้
ไม่คุณขำแบบจริงมาก ไม่ ไม่เมื่อกี้คุณขำแบบไอ้เหี้ยเรื่องจริงอะอะไรเงี้ย
มึงไม่คุยอันนี้หรอ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเอาเรื่องนี้ก่อน คือคนนี้เขาขับเฟอร์รารี่ไปแต่คุณไปขี่แบบนี้วันที่หนึ่ง
ครับครับ หนึ่งกับสิบหก
หนึ่งกับสิบหกถูกไหม
บางทีอาจจะล่นหน่อยเพราะว่ามันไปตรงกับวันหยุด
มันหมายความว่าคุณเนี่ยขับคันนี้ไปส่งลูกค้าทุกๆการออกรางวัลถูกไหมฮะ
ทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกผมจะขี่คันนี้แหละไปส่งมอบความสุขให้กับลูกค้า
อุ๊ยสโลแกนมันคุ้นๆมอบความสุขให้กับลูกค้า
ใช่ ใช่
พูดบ่อยมากนะคุณไปใช้คำเดียวกันได้ยังไง
ไม่เกี่ยวมันเป็นการอธิบาย concept ของการทำงานของผมอ่ะ
เออ
เอางี้ผมถามอย่างเอารายชื่อลูกค้าไปด้วยไหม
อุ้ย มี
มีด้วยเหรอ
ลูกค้าผมแถวเยาวราชเจริญกรุงเพียบเลย
แน่นอน
คุณอาร์ตไปหาลูกค้ากับเขา
ไม่แถวนั้นคนมีเงินคุณไม่อยากได้ลูกค้าคนมีเงินเหรอ
ไม่ผมก็อยากได้แต่คือไปเอาของบริษัทเก่ามามันดูมันมันได้อะฮะ
เออ แล้ว
ความเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนเนี่ยมันก็ไม่ควรทำหรือหรือหรือคุณมองยังไงอะ
พี่น็อตเลี้ยวซ้ายผมเลี้ยวขวาไปแล้วปอน
อย่างเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปไหน
เลี้ยวซ้ายไปนนทบุรี
แล้วเลี้ยวขวา
วิภาวดีอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือมันไปคนละทาง
คนละทางแล้ว
มันแยกทางกันแล้วอะ
ต่างคนต่างทำมาหากิน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันก๊อปปี้ผมไปหมดเอาโปรแกรมเมอร์ไป
เออ
เอาลูกค้าผมไปแม่งเอาเฟอร์ผมไปอีกไปทำอย่างอื่นพี่ไม่ว่าเลย
เออ
ทำไมต้องมาขายลอตเตอรี่เหมือนกันน่ะ
เออคุณไปขายลอตเตอรี่เหมือนกันทำไมทำไมคุณไม่ไปขายตั๋วฟุตบอลไปขาย
ที่คุย ที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยตะกี้พูดอะไรนะ
ก็ขายลอตเตอรี่ไง
เออ
ผมขายลอตเตอรี่ถูก
เออเอาอยู่ด้วยกันมาเอาความรู้ไป
ผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่
เอ้า
มันเปิดบริษัทเหมือนกูโลโก้มึงเออลอตเตอรี่พอด
ก็ลอตเตอรี่พอดอะ
กูขายเกาลัดกูขายเกาลัด
ขายเก่าลัด
ลอตเตอรี่พอดไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเกาลัดยังไง
เอ้ามาพี่พี่พูดถึงอะไรอยู่เนี่ย
ก็มึงทำแพลตฟอร์มแข่งกับกูไง
แพลตฟอร์มผมมีใช่เหมือนกัน
อ่า
เออ
เออ
หนึ่งกับสิบหกผมไปส่งมอบลูกค้าใช่เหมือนกัน
เออลูกค้าเจริญกรุงเยาวราชลูกค้ากูด้วย
เอ้าของแท้เลยใช่เหมือนกัน
เอ้า
แต่ผมขายเกาลัด
อ๋อก็เลยไปไอ้เยาวราชมันเข้าเลยนะ
เออดิ
ลูกค้ายิ่งใหญ่เลยตรงนั้นน่ะ
อูชอบเลย
เป็นเม็ดอะนะ
ใช่
อ้าว
บางทีกูแค่ให้ด้วย
เดี๋ยวไอ้ที่พูดมาทั้งหมดไอ้รัดนี่คือเก่ารัด
ใช่
ลอตเตอรี่พอด
เออ
แล้วทำไมมันไปตอรี่อะไรทำไมมันไม่รัด
เอ้ามึงขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่แบตเตอรี่เหรอความหมายของกูคือกูขายเกาลัดโดยการใส่แบตเตอรี่ในมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเพื่อแจกแจ็คพอตแจ็คพอต
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเลย โอ้นี่คือคุณคิดมาแล้ว
กูคิดมาแล้ว
ไอ้รัดคือเก่ารัด
ใช่
ไอ้ตอรี่คือแบตเตอรี่ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ฟีโน่
ขับเคลื่อนไป
พอดคือแจ็คพอต
แจ็คพอตให้เลย
ทุกวันนี้หนึ่งกับสิบหก
อ้าวสั่งกูเยอะกูไปมอบให้แบบเซอร์ไพรส์
โอ้โหเอาแล้วทำไมมึงไม่บอกกูล่ะ
อ้าวก็พี่ไม่ถามผมอ่ะ
กูจะได้ช่วยโปรโมทแล้วตอนเมื่อกี้อยู่หน้ารายการมึงก็ไม่มองหน้ากู
อ้าวผมจะมองพี่ได้ไงอ่ะ
ผมถามก่อนคือปกติเนี่ยในแพลตฟอร์มมันจะใบเท่าไหร่นะในแพลตฟอร์มร้อย
แปดสิบ
เป็นใบละแปดสิบบาทลอตเตอรี่ของคุณเก่ารัดถุงหนึ่งเท่าไหร่อะ
สิบแปดบาท
อะไรนะ
สิบแปดบาทของของผมคือเกาลัดช็อตเราแบบเน้นเป็นช็อตเล็กๆไง ดกละสิบแปดบาท
อ๋อ อ่ะคุณจะขายเท่าไหร่อันนี้เขาแปดสิบคุณสิบแปด
สิบแปด
คุณชอบผวนนะ
ไม่ได้ผวน
นะเขาแปดสิบคุณทำไมสิบแปดทำไม
ก็เลขแปดมันเลขดี
อะไรนะ
เลขแปดมันเลขดี infinity
อ๋อเลขแปดมันวนๆฟีนิกซ์เขาอันนี้ไม่ฟีนิกซ์เขาอันนี้ฟีนิกซ์เขา
เออ ไม่มีวันตาย ผมหมายถึงสัญลักษณ์เลขแป ด
สรุปลอกไหม
ไม่ได้ลอกแค่จำมา
จะพักครูพักรักจำ
เออ
อ่ะคุณน็อตถ้าได้ยินแบบนี้คุณโอเคไหมถ้าเป็นเก่ารัดเงี้ย
ผมโอเค
อ่ะถ้าเก่ารัดได้
แต่แต่
อ่ะแต่
เฟอร์เรโลกูมาคืนด้วย
อ่ะ ขอได้ไหมล่ะเขาขอ
ได้ได้พี่
ไม่เฟอร์เรโรปกติข้างในเป็นถั่วใช่ป่ะแต่เอาเกาลัดคุณใส่เข้าไปได้ไหม
เฮ้ย
ได้ไหมล่ะทำให้เขาได้ไหมอ่ะ
อ่ะถ้าพี่ชอบกินช็อกโกแลต
เออ
ผมมีเกาลัดจะมาจับมือผมก็ไม่ว่า
อุ๊ย
ยังจองหองแทนที่จะขอโทษ
พี่ผมจะขอโทษพี่ทำไมผมทำอะไรผิด
เฟอร์เรโลกูอะ
อ่ะไอ้
เรื่องเรื่องลอตเตอรี่นี่กู
ไอ้เรื่องของมึง
ลืมจบแล้วจบแล้ว
เออเออเออ
จบแล้วเดี๋ยวกูโปรโมทให้ด้วย
เออเขาโปรโมทให้แต่ไอ้เฟอร์เรโรเนี่ย
อ่ะ
เขาขอได้ไหม
ได้
เขาขอให้เอาไปเขา
อ่าคุณผู้ชมเป็นพยานนะเป็นพยานนะ
ผมซื้อคืนให้
อาจับมือ
จับมือดิ
อ่ะเดี๋ยวว่าจับมือ
แล้วทีหลังอย่าไปเอาของใครเขาอีก
อ่าไม่แล้วร้านคุณอ่ะร้านจริงๆอ่ะ
แซบในหลืบสาขาพระรามสาม
อ่าแซบในหลืบ
มีมีเกาลัดมีเกาลัดขายไหม
อ่า ไม่มีอันนี้ไม่มี
อ้าวขายอะไรอ่ะอันนี้ขายอะไร
อันนั้นขายอาหารอาหารอีสาน
แซบในหลืบก็คือเป็นร้านอาหารอีสาน
ครับผม
มันอยู่ในหลืบหรือไง
อ่ามันคือคอนเซปต์ของอ่าต้นแบบสาขาแรกละกันของผมเป็นสาขาที่สอง
อ่ะผมขอได้ไหมคุณทิ้งได้ไหม
ทิ้งเลย
ลอตเตอรี่พอตคุณอ่ะ
เอา
คุณกลับมาได้ไหมอ่ะ
กลับกลับ
ง่ายๆเงี้ยนะ
ใช่กลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพี่
โอเค ไม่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 มึงอย่าลืมเฟอร์เรโลกูด้วย
โอเคโอเค
คุณกลับมาคุณต้องกลับมาพร้อมกับเฟรโลเก่ารัดถูกไหม
อ่า
อ่ะโอเคก็คือทุกวันที่หนึ่ง
ครับ
กับวันที่สิบหก
ครับ
จะเห็นคุณไลฟ์สดคู่กัน
แน่นอน
แน่นอน
เหมือนเดิมที่ลอตเตอรี่พัทตอนนี้มีช่องทางไหนบ้างฮะคุณน็อต
อ่าก็ถ้าถ้าถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ lottery plus dot com เลยครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็นกพลัส
ถ้าไปจะไปโหลดในใน App Store คือนกพัดหรือ Play Store ก็ตาม
นกพลัส ชื่อจริงลอตเตอรี่พัทชื่อเล่นนกพลัสจำแค่นี้
คือผมขอสัญญาฉบับหนึ่งผมผมเขียนตรงนี้เลยนะฮะ ในเมื่อคุณเองก็แบบอ่ะกลับไปทำงานกับเขาแล้วก็ถือว่าบริษัทเติบโตกลับมาเมื่อกี้คุณมีการพูดถึง
ครับ ครับ ครับ
margin margin อะไรพวกนี้ผมผมได้ยินหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
เออเออ
มันก็ควรที่จะแบบเอ๊ะกำลังกำไรก็ต้องโปรยโปรยปิ้งปิ้งนี่อย่างเงี้ยอันนี้นี่นี่นี่
อ่า โอเคโอเค กูมาค่าตัวก็ไม่ได้
เออ
มึงยังให้กูเซ็นสัญญาจ้างมึงอีก
นี่
ขออ่านย้อนหน่อยเดี๋ยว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 ผู้ชมอาจจะไม่ get สัญญาว่าจ้าง
ครับ
บริษัทปอนออนนิวส์จำกัด
ครับผม
ทำคลิปโปรโมทลอตเตอรี่พลัส
ครับ
หนึ่งเดือน
ไม่ไม่ไม่เอางี้เราเดี๋ยวเราเพิ่มนะอ่านี่เพิ่มอีกหนึ่งตัว
สิบเอ็ดเดือน
อ่าเกือบปีเขาเรียกเกือบปี
ฟรี
ฮะคุณไม่มีเขียนไม่มีไม่ไม่ไอ้ไอ้เรื่องตัวเลขอย่างเงี้ยมันมันคุยกันได้ทีนี้อ่ะคุณทีนี้อ่าปากกาอยู่นี่เลย
อ๋อไม่มีอ๋อไม่มี โอ้
ครับ
คุณนี่ลายเซ็นของคุณเลยฮะ
โอ้ยผมเซ็นได้อยู่แล้วครับ
อ่า ลอตเตอรี่พัด
ครับผม
จำชื่อนี้เอาไว้ให้ดีๆนะฮะลอตเตอรี่พัดสมมติว่าผมผมถามอีกนิดนึงสมมติผมถูกรางวัลเนี้ยเงินเข้าตอนไหน
หวยออกสี่โมงเงินเข้าไม่เกินหกโมงเย็นครับ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ไม่เกินสองชั่วโมง
เอางี้อ่ะพอหวยออกรู้ว่าถูกหวยสั่งกินเลย
เฮ้ยเราจะพยายามแบบไม่ให้เกินสองชั่วโมงแป๊บเดียวเข้าเลย
ครับ
โคตรโคตรไวใครก็ทำไม่ได้เอางี้ดีกว่า
อุ้ยโอเคนะฮะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เคลียร์นะครับคือคุณอาร์ตเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการแบบใช้ว่าก๊อปได้ไหมถือว่าก๊อปได้ไหม
เรียนรู้แล้วไปลองทำพอลองทำไม่
อ่ะ
work ก็กลับไป
เอ อสุดท้ายก็กลับมาหาพี่น็อตลอตเตอรี่พัดเหมือนเดิมนะครับอ้าวพี่น็อตเองก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่นะฮะแล้วแบบเฮ้ยหายากจังเลยเลขนู้นเลขนี้เข้าไปโหลดได้เลยครับลอตเตอรี่พัดจะเป็นเว็บไซต์หรือจะเป็นแอปพลิเคชันนกพัดนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งคู่นะครับคุณน็อตลอตเตอรี่พัดนะครับแล้วก็หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ